อัปเดตราคาทองคำนะฮะ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะ วันนี้ถือเป็นวันแรกเลยนะของช่วงครึ่งปีหลังนะฮะ ซึ่งก็เป็นเรื่องดีๆของราคาทองนะ เพราะว่าวันนี้นะครับราคาทองคำเปิดราคาณเวลา เก้าโมงหนึ่งนาทีนะฮะ ราคาทองคำวันนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นบาทละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ ทำให้เช้าวันนี้นะครับ ราคาทองคำแท่งอยู่ที่รับซื้อบาทละ ห้าหมื่นแปดร้อยห้าสิบ แล้วก็ราคาราคาขายออกอยู่ที่บาทละ ห้าหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ ทีนี้มาดูกันครับว่าปัจจัยอะไรฮะที่ทำให้ราคาทองปรับตัวได้ขึ้นได้มาค่อนข้างดีนะในช่วงเช้าวันนี้นะฮะ เดี๋ยวเบิร์ดไห่ทองจะมาค่อยๆเล่าให้ฟังกันไปทีละเรื่องเลยนะฮะ อันดับแรกต้องบอกก่อนนะฮะว่าเมื่อคืนนี้นะครับสถานการณ์ที่ทางฝั่งของตลาดนิวยอร์กนะราคาของของช่วงทองคำเนี่ยบางช่วงเนี่ยก็คือแกว่งตัวอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์จันทร์นะแต่ว่าเช้าวันนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับตัวเหนือระดับ สามพันสามร้อย ได้ฮะโดยที่ช่วงที่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับช่วงต่ำสุดของราคาอยู่ที่ สามสองสี่แปด แล้วก็ช่วงสูงสุดอยู่ที่ สามสามศูนย์เก้า ฮะ ก็ทำให้ตัวราคาทองนะก็จากก่อนหน้านี้เนี่ยที่ทำให้ราคาทองคำลงลงลดลดลงไปเนี่ยก็เป็นเพราะว่าราคาทองคำเนี่ยหลุดช่วง สามพันสามร้อย ลงไปนะฮะแต่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมามีบางช่วงฮะที่ตลาดนิวยอร์กนะปรับตัวเพิ่มขึ้นทะลุ สามพันสามร้อย ขึ้นมาได้ ซึ่งก็ต่อเนื่องมากับฝั่งฝั่งเอเชียเช้าวันนี้นะทำให้ตอนนี้เนี่ยฝั่งราคาทองคำที่ตัว spot Gold Real Time เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ สามสามสองแปด ยู เอส ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์นะฮะแล้วก็ตัวค่าเงินบาทอยู่ที่ สามสิบสองจุดสี่ห้า บาทต่อดอลลาร์นะก็เลยจะสังเกตได้ว่าวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะที่ราคาทองเพิ่มขึ้นมาได้ สามร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าทางฝั่งเอเชียเนี่ย ราคาทองปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงนะฮะไม่ได้ไม่ได้ขึ้นมาสูงแต่เมื่อคืนจากทางฝั่งนิวยอร์กนะแต่ว่าเพิ่งจะมาปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงเช้าๆวันนี้นี่เองนะถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมทางฝั่งเอเชียเนี่ยถึงมีแรงกลับเข้ามาซื้อทำให้ราคาทองเพิ่มขึ้นมาได้นะก็เป็นเพราะว่าหลังจากที่ราคาทองเนี่ยหลุดช่วง สามพันสามร้อย ไปนะก็เลยทำให้มีหลายคนนะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยจดๆจ้องๆนะว่าจะเข้าซื้อราคาทองพอหลุดหลุดแนวรับลงไปเยอะๆเนี่ยก็เลยกลับเข้ามาช้อนซื้ออีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะก็เลยตอนนี้ก็เลยจะเห็นว่า ทั้งฝั่งของเอเชียเนี่ย มีแรงซื้อเข้ามาในช่วงเช้าวันนี้ซึ่งเป็นวันแรกของฝั่งครึ่งปีหลังนะฮะทำให้กองทุนแล้วก็ธนาคารกลางเข้าซื้อหลังที่ราคาหลุด สามพันสามร้อย นะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วนะภาคการผลิตสหรัฐเนี่ยก็ส่งสัญญาณออกมาว่ามีลักษณะการหดตัวต่อเนื่องนะทำให้มีโอกาสที่ Fed เนี่ยจะต้องลดดอกเบี้ยเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะแล้วก็ทางฝั่งเทคนิคเนี่ยก็เหมือนกับว่า ตัวราคาทองหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหสัปดาห์ที่แล้วเราก็จะรู้อยู่แล้วว่า ปรับตัวลดลงต่อเนื่องยาวนานติดต่อกัน ห้า วันใช่ไหมฮะก็เลยมีการเขาเรียกว่าต้องกลับซื้อคืนทางด้านเทคนิคด้วยเช่นเดียวกันจากปัจจัยหลายๆอย่างก็เลยทำให้เช้าวันนี้เนี่ยราคาทองเนี่ยปรับตัวขึ้นยืนเหนือระดับ สามพันสามร้อย ได้อย่างที่เมื่อกี้บอกว่าเรียลไทม์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยยี่สิบแปด นะฮะทำให้ตอนนี้นะฮะถ้าหากว่าเรามาดูเนี่ยตัวแนวต้านของราคาทองคำก็จะอยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ นะส่วนแนวรับก็จะอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบห้า นะฮะถ้าหากว่ามาดูเป็นราคาทองแท่งแบบไทยนะแนวต้านจะอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบ แล้วก็แนวรับอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะฮะก็ต้องมาดูครับว่าราคาทองคำเนี่ย จะเป็นยังไงต่อไปนะหลังจากที่ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่ามีแรงซื้อกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งแล้วทำให้ยืนเหนือในระดับ สามพันสามร้อย ดอลลาร์ได้แต่อย่างไรก็ดีนะเท่าที่เบิร์ดไหทองไปสังเกตมาจากข่าวข้อมูลรอบด้านแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่เป็นเหตุสำคัญที่จะทำให้ราคาทองเนี่ยพุ่งขึ้นไปแรงๆได้เพราะฉะนั้นนะครับใครที่ก่อนหน้านี้นะครับเอ่อเขาเรียกว่าขายไม่ทันนะกลับขึ้นมารอบนี้เนี่ยอาจจะเป็นโอกาสให้ต้องพิจารณาว่าจะถือต่อหรือว่าจะปล่อยออกไปก่อนดีทำนองนี้นะฮะก็ถ้าว่ามีข่าวอะไรเกี่ยวกับราคาทองคำเบิร์ดไหทองจะรีบเอามาบอกก่อนแน่นอนเลยนะว่าทำให้คนติดตามช่องนี้เนี่ยที่ติดตามเรื่องทองคำได้รู้ก่อนใครฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้ด้วยนะหรืออย่างน้อยนะกดส่งสติ๊กเกอร์มาในวิดีโอนี้ก็ยังดีนะจะได้รู้ว่าที่เบิร์ดทำอยู่เนี่ยยังมีคนติดตามดูอยู่นะถือว่าเป็นกำลังใจให้กันนะส่วนใครที่มีตั๋วรับจำนำนะต้องการที่จะปลดล็อกเงินสดนะเปลี่ยนตั๋วจำนำเป็นเงินสดเนี่ยติดต่อเบิร์ดไหทองได้เลยส่งตั๋วจำนำทางช่องแชทนะฮะเบิร์ดไหทองรับซื้อตั๋วจำนำ รับรองว่าได้ราคาดีแน่นอนโอนเงินส่วนต่างทันทีลูกค้าไปแต่ตัวกับตั๋วจำนำไม่ต้องพกอะไรไปเลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นได้อย่างเดียวคือได้เงินสดกลับบ้านฮะติดต่อมาทางช่องแชทได้เลยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ